สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ คือแนวทางการดูแลแล้วก็กระตุ้นพัฒนาการของเด็กๆ ที่มีภาวะสายตาเลือนรางในบ้านเราตั้งแต่แรกเกิดเลย ไปจนถึงวัยทำงาน เราก็มีข้อมูลจากงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ ที่เปรียบเทียบแนวทางของไทยกับของต่างประเทศด้วย
ครับ ภาพรวมคือเราอยากดูกันว่าเออปัจจุบันเนี่ยการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วการกระตุ้นตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน แล้วก็มีความท้าทายอะไรที่เราเจออยู่บ้าง แล้วก็เออจะเอาบทเรียนจากที่อื่นมาปรับใช้ให้เด็กๆของเราพัฒนาได้เต็มที่ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องการช่วยแต่เนิ่นๆนี่ทำไมถึงสำคัญเป็นพิเศษกับเด็กกลุ่มนี้คะ
อืม เพราะว่าการมองเห็นที่จำกัดเนี่ยครับมันกระทบพัฒนาการหลายด้านเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนรู้นะครับ แต่รวมถึงการเคลื่อนไหว การสื่อสารสังคมด้วย ช่วงศูนย์ถึงห้าปีแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองเลย critical period สมองกำลังพัฒนาสูงสุดเลยครับ มีงานวิจัยยืนยันเยอะเลยว่า การกระตุ้นที่ถูกจุดช่วงนี้ มันสร้างความแตกต่างมากๆ
โอ้โห ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยทั่วโลกมีเด็กกลุ่มนี้ราวๆ สิบเก้า ล้านคน ส่วนในไทยเอ่อตามข้อมูลพกชล่าสุดก็น่าจะมีประมาณ หมื่นสองพัน คนครับ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
หมื่นสองพันคนก็ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วระบบบริการบ้านเราตอนนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบกับต่างประเทศ
ของไทยนี่ก็มีหลายกระทรวงเข้ามาดูนะครับ ทั้งสาธารณสุข ศึกษาธิการ แล้วก็พม คือกระทรวงพัฒนาสังคมอะครับ บริการก็มีหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่ในโรงพยาบาล คลินิกพัฒนาการเด็ก ศูนย์การศึกษาพิเศษ โรงเรียนเฉพาะทาง หรือแบบเรียนร่วมก็มี ไปจนถึงศูนย์ฝึกอาชีพเลย
เหมือนจะครอบคลุมนะคะ
ครับ แต่ความท้าทายหลักๆ ก็คือ การเข้าถึงบริการนะครับ มันยังกระจุกตัวในเมืองอยู่ พื้นที่ไกลๆนี้ทั้งคนทั้งอุปกรณ์ยังขาดแคลนอยู่เยอะ และที่สำคัญคือการเชื่อมโยงกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ เนี่ยเอ่อมันยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ การเชื่อมต่อที่ไม่ราบรื่นนี่เอง อาจจะเป็นจุดต่างสำคัญเมื่อเทียบกับประเทศอื่นหรอคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ใช่เลยครับ อย่างอเมริกาเนี่ยเขามีกฎลาน ไอ ดี อี ที่แบบว่ารับรองสิทธิ์เลยว่าเด็กต้องได้ช่วยตั้งแต่แรก ๆ แล้วก็มี ไอ อี พี หรือแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล
ไอ อี พี ที่เคยได้ยินบ่อยๆ นะคะ
ครับผม ส่วนฟินแลนด์นี่เขาเด่นเรื่องบูรณาการสุขภาพกับการศึกษาเลย ทำงานเป็นทีมตั้งแต่แรกเกิด ทรัพยากรก็ค่อนข้างทั่วถึง หรืออย่างญี่ปุ่นก็มีระบบดูแลต่อเนื่อง เด็กไปจนถึงวัยทำงานเลย เขาเชื่อมโยงหน่วยงานได้ค่อนข้างดีครับ
ฟังดูแล้วของไทยเราก็มีโครงสร้างอยู่นะคะ แต่หัวใจอาจจะอยู่ที่การบูรณาการให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจริง ๆ กับการกระจายทรัพยากรให้ทั่วถึงเนาะ ทีนี้ถ้าลงลึกเรื่องการกระตุ้นตามวัยล่ะคะ มีแนวทางน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเป็นช่วงแรกเกิดถึง สาม ปี ก็จะเน้นกระตุ้นประสาทสัมผัสอื่น ๆ มาช่วยครับ การฟัง การสัมผัส การดมกลิ่น แล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว อย่างที่สถาบันสุขภาพเด็กเอกเขามีแนวทางขยับกายขยายสมอง แล้วก็เน้นพัฒนาการภาษาด้วยครับ ลดความเสี่ยงเรื่องพูดช้า
ค่ะ แล้วพอโตขึ้นมาหน่อยช่วงก่อนเข้าเรียน
พอเข้าช่วง สามถึงหก ปีหรือก่อนวัยเรียน อันเนี้ยจะเน้นฝึกทักษะช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน เอ ดี แอล นะครับ เพื่อให้เขาพึ่งตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องเรียนรู้ผ่านการฟัง การสัมผัส แล้วก็ส่งเสริมเรื่องสังคม อารมณ์ผ่านกิจกรรมกลุ่มต่าง
แล้วพอเข้าโรงเรียนกับช่วงเตรียมทำงานล่ะคะ มีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ๆ วัยเรียน หกถึงสิบแปด ปี รูปแบบการศึกษาก็หลากหลายครับ ทั้งโรงเรียนเฉพาะทาง เรียนร่วม หรือการศึกษาทางเลือก มีการใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ เอ ที เข้ามาช่วยเยอะขึ้น พวกโปรแกรมอ่านจอคอมอะไรพวกนี้ และที่สำคัญมาก ๆ คือ การฝึกทักษะการเดินทาง การปรับตัวหรือ โอ เอ็น เอ็ม ที่สอนใช้ไม้เท้าขาว เรียนรู้เส้นทางสร้างแผนที่ในใจให้เดินทางเองได้
โอ เอ็น เอ็ม นี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ เพื่อความเป็นอิสระของเขาเลย
ใช่ครับ พอโตขึ้นเตรียมทำงาน สิบแปด ปีขึ้นไป ก็จะมีการประเมินความถนัด ฝึกอาชีพอย่างนวดแผนไทย คอมพิวเตอร์ ดนตรี แล้วก็ส่งเสริมการจ้างงาน ซึ่งเอ่อถึงเราจะมีกฎหมายพรบคนพิการอยู่นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเรื่องหางาน เรื่องปรับสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน อันนี้ก็ยังท้าทายอยู่พอสมควร
ฟังดูแล้วการทำงานกับเด็กกลุ่มนี้ต้องใช้ทีมผู้เชี่ยวชาญหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ แล้วบทบาทของครอบครัวล่ะคะสำคัญแค่ไหน
โอ้โห สำคัญมาก มากจริง ๆ ครับ ทีมสหวิชาชีพเนี่ยทั้งหมอ นักกิจกรรมบำบัด ครูการศึกษาพิเศษ นักแก้ไขการพูด ผู้เชี่ยวชาญ โอ เอ็น เอ็ม คือต้องทำงานด้วยกันอยู่แล้ว แต่หัวใจสำคัญอีกดวงเลยคือ ครอบครัวครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละ คือคนที่อยู่กับเด็กตลอด เป็นคนกระตุ้นพัฒนาการที่บ้าน เป็นคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กได้ดีที่สุด ต้องทำงานเป็นทีมเดียวกับผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ครับ มีงานวิจัยเน้นย้ำเรื่องนี้เยอะมากว่าการสนับสนุนครอบครัวนี่แหละคือปัจจัยสำคัญเลย
จริงด้วยค่ะพอพูดถึงการทำงานร่วมกัน การบูรณาการบริการกับการใช้เทคโนโลยี ก็น่าจะเป็นอีกกุญแจสำคัญนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดเรื่องศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ที่รวมบริการไว้จุดเดียวนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี หรือระบบส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงแผนบริการเฉพาะบุคคลที่อาจจะต่อยอดจาก ไอ อี พี ที่เรามี ให้เชื่อมโยงทั้งเรื่องเรียน สุขภาพ สวัสดิการสังคมไปเลย
แล้วเทคโนโลยีล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
เทคโนโลยีก็มาแรงครับ ตั้งแต่ของพื้นฐานอย่างแว่นขยาย อักษรเบรล ไปจนถึงพวกดิจิตอล แอปมือถืออย่าง iSee ช่วยบอกว่านี่คืออะไร หรือ TalkBack ไทย โปรแกรมอ่านจอบนมือถือภาษาไทย หรือแม้แต่ เอ ไอ อย่างแอป เอ ไอ for Blind ที่ช่วยบรรยายภาพให้ฟังได้เลยว่าในรูปมีอะไร สภาพแวดล้อมเป็นยังไง
โห มี เอ ไอ ช่วยบรรยายภาพด้วย สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดข้อจำกัดได้เยอะจริง ๆ สรุปแล้วความท้าทายหลักของไทยตอนนี้ ก็คือเรื่องคน คนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่าง โอ เอ็น เอ็ม หรือ เอ ที นี่ยังขาดอยู่
ใช่ครับ ขาดแคลนบุคลากรแล้วก็เรื่องความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการระหว่างเมืองกับชนบท
ค่ะ แล้วก็การบูรณาการหน่วยงานต่างๆ ให้ทำงานเชื่อมกันจริง ๆ จัง ๆ
นั่นคือประเด็นหลักๆ เลยครับ แนวทางพัฒนาก็น่าจะเน้นเรื่องการผลิตคน พัฒนาคน กระจายบริการลงไปถึงชุมชนให้มากขึ้น อาจจะผ่านอสม หรือครูกศน พัฒนาระบบข้อมูล ระบบส่งต่อ ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วม แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยอย่าง telehealth หรือแอปต่างๆ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้การดูแลเด็กสายตาเลือนราง มีคุณภาพเท่าเทียม แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ประเทศไทยเราก็พยายามมาเยอะ แต่ก็ยังมีโจทย์ใหญ่รออยู่
ครับผม ก็สุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าเอ่อการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย การผสมผสานบทเรียนดีๆ จากต่างประเทศ เอามาบวกกับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะกับบ้านเราจริงๆเนี่ย มันจะเป็นพลังสำคัญได้ยังไง ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพ แล้วก็สร้างโอกาสที่เท่าเทียมกับเด็กๆ กลุ่มนี้ในสังคมเราได้จริงๆ